อย่างที่บอกไปถ้าเกิดมาตรการที่ขอไปค่ะคุณผู้ชมไม่ได้ผลเนี่ยค่ะเตรียมเลยนะคะผู้ค้าดิฉันลองไปถามคนที่กินหมูย่างหมูปิ้งนี่นะคะถามแม่ค้าคนที่เขาซื้อหมูมาขายเนี่ยค่ะเขายอมรับนะคะว่าตอนนี้เนี่ยราคาหมูมันปรับขึ้นทุกวันนะคะบางวันเนี่ยค่ะขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ค่ะ
แต่พอเอามาขายให้กับคุณผู้ชมที่เป็นผู้ซื้อแล้วก็คนที่ไปเลือกซื้อเลือกหาหมูปิ้งนี่นะคะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะปรับราคาได้
ยังขายราคาเดิมอยู่ลูกเดี๋ยวลูกค้าจะหนีก่อน ก็เลยเอาเอาเท่านี้แหละ ได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็เอา เพราะว่าเราอาศัยคนส่วนเยอะด้วยนะ นั่นแหละ เออ
ส่วนร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะเขาบอกว่าราคาหมูเนี่ยมันไม่น่าจะแพงไปกว่านี้แล้วทางร้านเนี่ยค่ะก็ไม่คิดจะขึ้นราคาก๋วยเตี๋ยวด้วยแต่ถ้าหมูแพงกว่านี้คงจะต้องลดจำนวนชิ้นหมูในชามก๋วยเตี๋ยวลงนะคะ
เดิมก่อน
ทนทนก่อน
อ่า
แล้วถ้าเกิดมันขึ้นไปอีกไม่หยุด หมายถึงว่าถ้าเกิด
มันหยุดขึ้นไม่ได้ละขึ้นไม่ได้ตลาดกลางเขาไม่ยอมกันหรอกชาวบ้านเขาไม่ยอมกันหรอก
เออเดือดร้อนไหม
อ่าไม่ได้หรอกธรรมดาก็เราก็ลดสัดส่วนให้มันน้อยลงหน่อยเอง
อืมอืมโอเคเฮีย
ไปขึ้นอีกเดี๋ยวลูกค้าสู้ไม่ไหว
ไม่ยอมจริงๆนะคะเพราะว่ากรมการค้าภายในก็เลยพูดถึงสาเหตุราคาหมูที่แพงขึ้นเป็นผลมาจากหลายปัจจัยนะคะทั้งโรคอหิวาแอฟริกาในหมูหรือว่า เอ เอส เอฟ ที่ตอนนี้กำลังระบาดในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ประเทศจีนนะคะซึ่งเป็นตลาดนำเข้าหลักก็ทำให้ความต้องการนำเข้าเพิ่มขึ้นจากเดิมค่ะที่เราเนี่ยส่งออกวันละ ห้าถึงหกพัน ตัวตอนนี้ขยับขึ้นนะคะเป็นส่งออกวันละกว่า หนึ่งหมื่น ตัวค่ะมาตรการคลายล็อกดาวน์ที่ทำให้ธุรกิจร้านอาหารกลับมาเปิดบริการเพิ่มขึ้นรวมไปถึงสภาพอากาศที่ร้อนแล้วก็แล้งนานทำให้หมูโตช้าน้ำหนักน้อยให้ผลผลิตลดส่วนการเพิ่มผลผลิตเขาบอกว่ามันต้องใช้เวลา
ค่ะ
สามถึงหก เดือนนะคะเพื่อแก้ไขปัญหานี้ทางกรมการค้าภายในก็เลยเรียกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติแล้วก็ผู้ค้าค่ะมากำหนดราคาหมูหน้าฟาร์มที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทส่วนหมูเนื้อแดงให้ขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอย่างไหล่สะโพกนี่นะคะแล้วก็หมูเนื้อสันเนี่ยค่ะเขาบอกว่าขายได้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นคงจะต้องใช้กฎหมายมาบังคับค่ะ
ถ้ากรณีมีหมูเกินสุกรมีชีวิตมีราคาเกิน แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะลดลงมาตามที่ตกลงกันได้นะครับ กรมค้าภายในก็จะเสนอกกลนะครับคณะกรรมการว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ กำหนดราคาสูงสุดสำหรับสินค้าสุกรมีชีวิตกับสุกรชำแหละครับ ซึ่งจะเสนอให้สุกรมีชีวิตไม่เกิน แปดสิบ บาท แล้วก็สุกรชำแหละเนื้อแดงธรรมดา หนึ่งร้อยห้าสิบ เนื้อสัน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ นี่คือแนวที่จะต้องปฏิบัติเป็นลำดับถัดไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าข้อตกลงนี้ไม่ได้ผลนะครับ
ค่ะ ไม่ได้ขู่นะคะ ถ้าไม่ได้ผลก็มีความเป็นไปได้ที่จะเอากฎหมายเข้ามาช่วยนะคะ ส่วนผู้ค้าหมูเขาบอกว่าวิธีการนี้ไม่น่าจะได้ผลอะลองไปฟังมุมมองของพ่อค้ากันหน่อยค่ะ
ผมว่าถ้าเอาเข้าจริงๆคือถ้าจะมากำหนดหน้าเขียงโดยเอากฎหมายมากำหนดหน้าเขียงให้ราคาเท่านี้มันคงเป็นไปได้ยาก แล้วผมคิดว่าหน้าเขียงในตลาดก็คงไม่มีใครยอม เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว เราจะต้องรับหมูที่หน้าฟาร์มตามราคาที่ส่ง มาหรือรับหมูตามโรงงานตามราคาที่ส่งมาเราไม่สามารถกำหนดหมูได้เองว่าราคาหน้าร้านเท่านี้หรือจะต้องตามกฎหมายที่กำหนดมามันไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับโรงงานที่เรารับมาว่าถ้าเขาขึ้นมาเราก็ต้องขึ้นตามแต่ถ้าเขาขึ้นมาแล้วเรามาขายตามราคารัฐบาล กำไรมันก็ไม่มีอ่ะจะกำไรที่ไหนมันไม่มีกำไร
คือนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ครับไปสำรวจใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตามตลาดสดเนี่ยให้ราคาหมูเนี่ยมันสอดคล้อง
อืม
ค่ะ
กับราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มด้วยแต่ว่าดูแล้วยังแพงอยู่เลย
ยังแพงอยู่ใน Facebook Live เนี่ยเราคุยคุยกันคุณสายันคงถาวรแฟนข่าวของเราบอกว่าใช่ค่ะแพงมากปากซอยอารีสี่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท
เออ ครับ อืม
บางฟาร์มหน้าฟาร์มราคากิโลอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็ยังแพงอยู่ดีสำหรับผู้บริโภคนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอลงพื้นที่ไปสำรวจกันลองดูภาพกันหน่อยค่ะว่าแต่ละตลาดราคาหมูเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสามตลาดที่มีการรายงานเข้ามาค่ะถ้าดูจากตัวเลขในกราฟิกคุณผู้ชมจะพบว่าตลาดพรานนก รามอินทราดาวคะนองไม่แน่ใจใกล้บ้านคุณผู้ชมท่านไหนหรือเปล่านะคะราคาขายหมูอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเขาก็เลยขอความร่วมมือให้ขายตามราคาที่กำหนดก็คือปรับลดลงมาเหลือสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้หากเพิกเฉยเนี่ยค่ะมีโทษตามกฎหมายเช่นถ้าโกงราคาโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะและหากขายเกินป้ายติดป้ายไว้เท่าไหร่ไปขายเกินไปหลอกผู้บริโภคนะคะก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน
อืม
หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากผู้บริโภคพบว่ามีการขายเกินราคาแจ้งได้เลยค่ะจดไว้เลยสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้านะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งราคาที่แพงนะคะ เมื่อวานนี้สมาคมผู้เลี้ยงสุกรเขาก็เลยนำหมูที่มีอยู่เนี่ยค่ะ ไปขายช่วยค่าครองชีพ เมื่อวานนำร่องก่อนนะคะ คุณผู้ชมที่จังหวัดชลบุรีขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท มี หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะคะ
ค่ะ
จำกัดการซื้อค่ะ หนึ่งคนซื้อได้ สาม กิโลกรัม แล้วเดี๋ยวจะมีการจัดทั่วประเทศวันที่ เจ็ด สิงหาคม ส่วนวันนี้ขอความร่วมมือจากห้างเหมือนกันนะคะ กรมการค้าภายในบอกว่าจะจับมือกับห้างค้าส่งขนาดใหญ่เปิดขายเนื้อหมูราคาประหยัด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อ หนึ่งกิโลกรัม
อ๋อ
เป็นการช่วยเหลือบรรเทาค่าครองชีพให้กับผู้บริโภคในช่วงนี้นะคะ
ค่ะเมื่อวานนี้ที่ชลบุรีเขามีการพูดถึงการตัดตอนเส้นทางหมูเพื่อให้ผู้บริโภคซื้อถูกลงก็
โอ้
ค่ะ
โอ้
คือจากเดิมเนี่ยอาจจะฟาร์มนะคะไปลงชำแหละนะคะพ่อค้าคนกลางกว่าจะถึงมือเรามันหลายทอด
อืม
ค่ะ
เขาก็มีแนวคิดเหมือนกันว่าอยากจะตัดแต่ฟาร์มเลย
อืมอืม
อืม
ฟาร์มแล้วถึงมือผู้บริโภคเลยราคามันน่าจะถูกลงบ้างอะ
ค่ะยัง
อืม